สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะ รอบดึกได้ยินไหม ได้ยินเสียงเกดเนาะนะคะอ่ะ เดี๋ยวขอแชร์กันนะ โอ้โห จักรวาล confirm เลย เปิดไลฟ์มาจักรวาลก็ confirm เลย แชร์สักครู่ เดี๋ยวขอแชร์แป๊บนึงนะคะ ใครได้เข้ามาดูโคตรโชคดีนะ วันนี้นะคะ เป็นวิธีการดึงดูดความโชคดีนะคะ ใครที่คิดว่าตัวเองนะ ไม่มีโชค ไม่มีความรู้สึกดีๆนะคะ หรือทำไมชีวิตซวยอย่างนี้นะคะ มาฟังกัน ขอเวลานะจ๊ะ แบ่งปันนิดนึงนะ สักครู่นะคะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะ แบ่งปันให้ผู้คนทั่วโลกได้รับรู้นะจ๊ะ เดี๋ยวมาเริ่มคุยกันว่าวิธีดึงดูดความโชคดีนะคะ จะดึงดูดได้อย่างไงแบบง่ายๆสบายๆเลยนะ วันนี้เป็นวันที่5แล้วนะคะ โอเค <laughs> เปิดเพลงสร้างความสุขกันก่อน ระหว่างที่เปิดเพลงสร้างความสุขกันไปนะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำตัวเองนะคะ หาเพลงก่อน หาเพลงก่อน เอาเพลงชิลๆสบายๆเนาะนะ เพราะเราต้องทำใจให้สบายๆนะคะ ในการดึงดูดความโชคดี โอเคไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลย ได้ยินไหมได้ยินไหม ได้ยินเสียงเกดเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลย น้องเดีย แม่วานเอาไมค์ให้หน่อยดิ เพราะว่าเดี๋ยว อยู่ในข้างๆชั้นแม่ ข้างๆชั้นครับ สวัสดีทุกคนเลยจ้า ใจสองใจตรงกัน มีเธอแล้วก็ต้องมีฉันมันเป็นอย่างนั้นมาแต่หนใด ขอบคุณครับ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนแต่หัวใจมันก็ยังคงรักและเธอเหมือนเก่า อาจสิเป็นย้อนผลบุญเก่าที่เฮ็ดให้เฮาได้ กัน ให้เธอกับฉันได้มาพบเจอ น้องฮักอายหลายอีหลีเด้อเอ้ยฮักอายแพ้ ไอ้นั้นมีค่าต่อใจน้องหลาย เพ <coughs> ลงนี้จบแล้วมาเริ่มกันเลยนะ สวัสดีทุกคนค่ะยินดีที่ได้รู้จักทุกคนเลยนะ วันนี้ค่ะครูเกดมาแบ่งปันวันที่5แล้วนะคะเป็นคลิปมหากาพย์21 วันของครูเกดเองนะคะว่าการที่เราได้รู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดการที่เราได้เรียนกับครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้นะคะแล้วเราเริ่มต้น จากอะไร เริ่มต้นทำอย่างไรในการใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดในการเปลี่ยนชีวิตและเอามาลงมือทำงานนะ วันนี้วันที่5แล้วนะคะหัวข้อคือวิธีดึงดูดความโชคดีนะคะวันนี้หลังจากที่เรารู้ไปแล้วว่ากฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดคืออะไรนะคะแล้วเราควรทำยังไงที่จะปลดล็อกชีวิตนะคะเปิดใจเรียนรู้ยังไงนะคะเราสอนมาแล้วนะ ใครที่เข้ามาดูทีหลังนะคะไปย้อนดูได้ตั้งแต่วันที่1เลยนะคะที่หน้าเพจนี้นะเกดเอามาลงแล้วนะคะที่หน้าเพจแล้ววันนี้เรามาเจอกันวันที่5วันที่5นี้จะพาทุกคนมาดึงดูดความโชคดีกันง่ายๆมากเลยนะ รักเธอเหมือนเก่า อาจสิเป็นย้อนผลบุญเก่าที่เฮ็ดให้เฮาได้มาพ้อกัน ได้มาฮักกันให้เธอกับฉันได้มาพบเจออยากสิบอกว่าน้องฮักอ้ายหลาย อีหลีเด้ออ้ายฮักอ้ายแห้งแพง ประโยคนี้เราไม่ถูก ก็ยังบ่ทันได้มีผู้ใดถูกใจน้องหลายปานอ้ายจักคน ให้ฮักกันโดนๆ น้องฮักอายหลายน้องฮักอายหลายอีหลีเด้ออาย ไอ้นั้นมีค่าต่อใจน้องหลาย ก็ยังบ่ทันได้มีผู้ใดถูกใจน้องหลายปานอายจักคน บอกซ้ำๆวนๆให้ฮักกันโดนๆ วันนี้มาเจอที่หน้าเพจนะคะ เพจรับสมัครงานกรุงเทพปทุมธานีเป็นชื่อเพจเก่านะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชื่อเพจกันนะคะ แต่ไม่เป็นไรเราแบ่งปันได้อยู่แล้วนะ สวัสดีทุกคนค่ะทักทายกันมาได้เลยนะคะใครเข้ามาแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์เลยนะคะอยากส่งต่อสิ่งดีๆแชร์เรื่องราวดีๆนะคะ ส่งต่อได้เลยนะคะจากการที่แชร์คลิปนี้นะคะได้บุญเหมือนกันนะ โอเคขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะน้องเปาวลีด้วยน่ารักที่สุด เราจะมาเริ่มกันเลยนะ โอเควันนี้จะพาทุกคนนะคะ มาดึงดูดความโชคดีกันนะทักทายกันเข้ามาได้นะคะ ขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะชื่อเกตนะคะนิพาดากตศิลานะคะหรือสถาปนาตัวเองแล้วว่าเป็นครูนะคะครูของเกตนี้นะคะไม่จำเป็นจะต้องจบ ได้รับใบปริญญาประกาศนียบัตรว่าเป็นครูเพียงแต่เราให้ความรู้แก่ทุกๆคนนะคะเราก็เป็นครูได้ อย่างบิดามารดาของเราก็เป็นครูคนแรกของเราถูกต้องไหม นะคะทุกคนค่ะถ้าให้ความรู้ก็คือเป็นครูได้หมดนะวันนี้ค่ะเกตสถาปนาตัวเองว่าเป็นครูนะคะแต่ใครจะเรียกยังไงก็ได้เอาที่เบิกบานเกตก็ใช้แทนเรียกแทนตัวเองว่าเกตเหมือนเดิมนะคะโอเคไหมนะ วันนี้ค่ะเกตค่ะอดีตค่ะจากแม่บ้านเลี้ยงลูกค่ะแต่ก่อนที่จะมาเป็นแม่บ้านเนี่ยเราก็เคยทำงานมาหลายรูปแบบแล้วล่ะนะทำงานประจำค่ะขายประกันทำธุรกิจเครือข่ายขายตรงนะคะค้าขาย นะคะแล้วก็ขายออนไลน์แบรนด์อื่นมานะคะแต่ ไม่เคยประสบความสำเร็จค่ะ ไม่เคยได้จับเงินแสนเป็นของตัวเอง นะจนค่ะมาเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดได้เรียนรู้กับครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้เรียนกับครูคนอื่นไม่นับเพราะเอามาลงมือทำไม่เป็น นะคะไม่ได้เกิดผลลัพธ์อะไรนะเอามาลงมือทำไม่เป็นแต่พอมาเรียนรู้กับครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ค่ะเป็นคนผู้หญิงที่นะคะเหลือเงินติดตัว20 บาทติดหนี้10 ล้านเหลือเงินติดตัว20 บาทเขามารวยมารอดมาเปลี่ยนชีวิตได้ด้วยกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะ1 เดือนแรกค่ะเขาสามารถดึงดูดเงิน7 หลักได้นะรับกำไร7 หลักได้นะคะ3 เดือนค่ะเขาปิดหนี้10 ล้านค่ะ เป็นครูกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดที่ประสบความสำเร็จโคตรเร็วที่สุด นะทำไมเขาถึงประสบความสำเร็จเร็วขนาดนี้เพราะเขาเรียนกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดแล้วตื่นรู้อย่างถ่องแท้รู้เลยว่าแก่นของกฎจักรวาลคืออะไรกฎของแรงดึงดูดคืออะไร กฎจักรวาลคือกฎธรรมชาติค่ะเป็นกฎที่ มนุษย์เราหลายๆคนใช้กันอยู่แล้วทุกๆวันดึงดูดอยู่แล้วทุกๆวันแต่ ไม่รู้ว่า แก่นมันคืออะไรนะคะแต่นักวิทยาศาสตร์ค่ะคนที่ประสบความสำเร็จกันทั่วโลกค่ะเขารู้ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ค่ะไปพิมพ์ใน YouTube ค่ะคำว่านิวรอนค่ะ เคยไปออกช่อง3นักข่าวช่อง3นะเอาไปพูดเอาไปออกว่าทำไมคนที่รวยอยู่แล้วก็ยิ่งรวยเอารวยเอาเขามีความคิดยังไงเขามีกระบวนการลงมือทำยังไงคนที่จนก็จนจนจนอยู่นั่นแหละ มีความคิดอย่างไรถึงเป็นเช่นนั้นนะคะไปดูนะคะข่าวช่อง3พิมพ์คำว่านิวรอนใน YouTube นะคะคลิปต่อมาค่ะที่อยากจะแนะนำทุกคนค่ะคือคลิป The Secret ค่ะพิมพ์ใน YouTube ค่ะคำว่า The Secret ค่ะภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้คุณจะรู้ว่ากฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดคืออะไรโอเคไหมแต่วันนี้ค่ะเกดเอามาแบ่งปันค่ะจากการที่เรียนรู้กับครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้นะคะครูสิตาค่ะปิดหนี้10ล้านภายใน3เดือน5เดือนซื้อบ้านเงินสด6เดือนซื้อบ้านหลังที่2ซื้อบ้านหลังที่3 4 5และซื้อรถเงินสดทุกอย่างเงินสดหมดเพราะเขาเป็นหนี้10ล้านเขาไม่มีเครดิตที่ไหนแล้ว นะคะเขาซื้อเงินสดทุกอย่างเลยจนเข้าเดือนที่7ค่ะเขานำพาธุรกิจเขาสู่100ล้าน เห็นไหมจักรวาล confirm จิ้งจกยังร้องทัก นะคะ นะแล้วเรามีเหตุผลอะไรที่เริ่มจากจนเหมือนกันที่เริ่มจากไม่มีเหมือนกัน ทำไมถึงจะไม่เชื่อคนที่ประสบความสำเร็จถูกไหมเกดค่ะก็เรียนรู้ค่ะตั้งแต่รู้จักครูสิตาก็เรียนรู้ครูสิตาแล้วก็ตัดสินใจร่วมแบรนด์กับครูสิตาเพราะเราคิดว่าคนนี้แหละจะพาเราสำเร็จ จนวันนี้ค่ะได้มาเกิดคลิปมหากาพย์21 วันของเกดเองนะคะที่จะมาแบ่งปันทุกๆคนนะวันนี้เข้ามาสู่วันที่5แล้วค่ะใครที่มาทีหลังนะคะเพิ่งได้รู้จักกันนะไปย้อนดูได้นะคะตั้งแต่วันที่1นะคะวันนี้วันที่5เกดจะมาแนะนำแบ่งปันในหัวข้อดึงดูดความโชคดีค่ะวิธีดึงดูดความโชคดีค่ะข้อแรกเลยนะคะไม่เป็นการเสียเวลานะข้อแรกเลยคือเราจะต้องมีภาษากายที่มันสอดคล้องกับความโชคดีค่ะ เช่น เราอยากโชคดี นะคะเราอยากโชคดีเฮ้ยเรื่องนี้เราอยากโชคดีจังเลยเราอยากได้จังเลยแต่ถ้าเราทำท่าทางแบบ เฮ้ย จะได้เปล่าวะ จะได้ตอนไหนวะ คุณคิดว่ามันจะได้ไหมความโชคดีจะเข้ามาหาคุณไหมกับคนที่เฮ้ยได้แน่นอนอุ้ยเรื่องนี้สำเร็จแน่นอนเรื่องนี้สำเร็จแน่นอนฉันเป็นคนโชคดีมากเลยฉันทำสำเร็จแน่นอนโอ้ยเดี๋ยวเขาก็มาสนับสนุนฉัน ฉันดึงดูดความโชคดีได้ ภาษากายนำค่ะ นะคะคุณจะต้อง ใจคุณมันก็จะต้องตื่นเต้นใช่ไหมคนที่ความโชคดีอ่ะคนที่ได้ความโชคดีอ่ะคุณลองคิดว่าคุณถูกหวยอ่ะ รางวัลที่1อ่ะไม่ต้องรางวัลที่1แล้วถูก20บาทแม่งก็กระโดดเต้นทั่วบ้านแล้วถูกป่ะเกดเองนี่แหละไม่ใช่ใครหรอก ถูกหวยตั้งแต่เกิดมาไม่เคยถูกหวยมาเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดถูกหวย20บาทแรกเพราะเป็นคนไม่เล่นหวยไงก็ลองซื้อดูว่ามันจะเป็นยังไงวะ นะคะถูกหวย20บาทโอ้ยกรีดลั่นบ้าน <laughs> คิดลั่นบ้านกระโดดแบบโอ้โคตรโชคดีเลยเว้ย นะคะภาษากายค่ะลักษณะท่าทางเราถ้าเราโชคดีอย่างที่เราต้องการเนี่ยเราจะมีความรู้สึกยังไงเราจะมีท่าทางเป็นอย่างไร นะคะภาษากายต้องนำนะคะเวลาเราไปที่ไหนนั่งรถลงเรืออะไรต่างๆทั้งหลายแหละนะคะเราจะมาแบบว่าโอ้ย แม่งร้อนจังเลยโอ้ยแม่งอย่างงู้นอย่างนี้โอ้ยทำไมรถติดขนาดนี้ ภาษากายแบบนี้มันจะดึงดูดความโชคดีได้ไหมกับการที่เราปรับบวกค่ะกับการที่เราปรับบวกเราอยากได้ความโชคดีเฮ้ยไม่ว่าจะไปเจอที่ไหนในเรื่องราวสถานการณ์อะไรเราปรับบวกให้หมดค่ะเปลี่ยนภาษากายเปลี่ยนภาษาพูด ให้มันสอดคล้องกับความโชคดีเช่น นั่งรถไปรถติดโอ้โหทำไมโชคดีขนาดนี้วะพูดไปเลยว่าตัวเองโชคดี เห็นไหมภาษาพูดนำแล้ว นะแล้วภาษากายพอเราพูดว่าเราโชคดีภาษากายจะเป็นไงคะ จะเป็นแบบนี้ไหม ทำไมกูโชคดีจังเลยมันจะเป็นแบบนี้ไหม มันก็ไม่เป็นถูกไหมนะคะเอ้ยทำไมโชคดีขนาดนี้วะเอ้ยเกิดมาโคตรโชคดีเลยวันนี้โคตรโชคดีเลยเว้ยรถติดเนี่ยทำให้เราจับโทรศัพท์มือถือทำให้เราตอบลูกค้าได้ นะคะภาษากายต้องนำค่ะ นะคะใครไม่เข้าใจนะคะหรืออยากได้คลิปมหากาพย์21วันของครูสิตาทักมาขอเกตได้นะคะอ่ะต่อไปค่ะเรื่องที่2คือ นอกจากภาษากายนำแล้วนะคะ เราจะต้อง เดี๋ยวนะ นอกจากภาษากายนำแล้วนะคะ คนทักมาสั่งของอีกแล้ว <laughs> เห็นไหมโชคดีเลยเห็นไหมยิ่งแบ่งปันยิ่งโชคดียิ่งแบ่งปันยิ่งโชคดีนะคะเห็นไหมเห็นไหมว่าท่าทางเกดเป็นไง เนี่ยพอเกดพูดคิด คำพูดนำเห็นไหมภาษากายเป็นไงวะโอ๊ยโคตรโชคดีจังเลยเห็นไหมภาษากายมันก็ต้องไปด้วยให้มันสอดคล้องกันถูกไหมความรู้สึกคำพูดภาษากาย ให้มันสอดคล้องกันไปนะคะเห็นไหม2ค่ะที่เราจะดึงดูดความโชคดีได้ค่ะคือเราจะต้องสำนึกรู้คุณในทุกสรรพสิ่งค่ะ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งแม้เพียงเรื่องเล็กน้อย อย่างเมื่อกี้เนี่ยเกดให้ลูกชายเอา สายไมค์มาใช่ไหม เกดก็ขอบคุณ นะคะแล้วให้เราเล่นใหญ่ไปเลยค่ะ ขอบคุณแบบเล่นใหญ่ไปเลยนะคะเจอเงินบาทหนึ่งโอ้ยขอบคุณนะเงิน100 ล้านของเกดขอบคุณนะเห็นไหมเกดเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินเห็นป่ะเราโปรแกรมตัวเองไปด้วยเห็นไหม ฉันเป็นแม่เหล็กเห็นไหมฉันบอกแล้วว่าฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินฉันเยี่ยมเลย เห็นไหมเจอเงินบาทหนึ่งฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน เห็นป่ะนะคะแล้วเราก็บอกเราโคตรโชคดีเลยนั่นไงเงินอีก100 ล้านตามมานะคะขอบคุณทุกสรรพสิ่งแม้แต่เรื่องเล็กน้อยค่ะเดินไปทางไหนสะดุดก้อนหินเฮ้ยขอบคุณนะก้อนหินนี้รู้เลยจะได้ของขวัญชิ้นใหญ่อีกแล้วโคตรโชคดีเลยเกดเอ้ย พูดได้ไหมพูดกับตัวเองค่ะ นะคะไม่ได้สะดุดก้อนหินแม่งเอ้ย ขออภัยที่ใช้คำภาษาไม่ถูกต้องนะคะที่ไม่เรียบร้อยนะคะ เห็นไหม จิ้งจกยัง confirm เกดเลยว่าสิ่งที่เกดพูดใช่เห็นป่ะเห็นไหมโคตรโชคดีเลยจิ้งจกบอกว่าแบ่งปันครั้งนี้นะคะเงินจะกำไรจะเข้าอีกเป็นล้านเลยนะเห็นป่ะเราปรับบวกเห็นไหมเราดึงดูดความโชคดีนะคะเนี่ยแหละค่ะนะคะขอบคุณในทุกสรรพสิ่งที่เราเจอไม่ว่าเจอสถานการณ์อะไรขอบคุณให้หมด นะคะเห็นไหมนะคะขอบคุณแม้เรื่องเล็กน้อยแม้เพียงเรื่องเล็กน้อยก็เล่นใหญ่ไว้ก่อน นะคะข้อ3ค่ะสิ่งที่คุณจะต้องทำ คือ การมโนค่ะ เห็นไหมจักรวาลเห็นไหม confirm ไปแล้วจิ้งจกยัง confirm เกดเลยเห็นป่ะเนี่ยเกดกำลังมโนอยู่ เกดกำลังมโนแบบเล่นใหญ่อยู่จิ้งจกร้องทัก เรามโนไปเลยว่าเราจะได้กำไรหลักล้าน มโนและสวมการเป็นเหมือนที่เกดบอกเมื่อวานค่ะเมื่อวานสอนเรื่องการสวมการเป็นนะคะ สวมการเป็นแบบเล่นใหญ่ไปเลย เราจะได้กำไรหลักล้านเหรอเราจะเล่นใหญ่แบบไหนเราจะดีใจสุดๆแบบไหน เราจะแต่งตัวแบบไหนคนที่มีกำไรหลักล้านคนที่จับเงินล้านมันจะเป็นยังไงมันจะมานั่งร้องไห้ไหม ร้องไห้บางคนร้องไห้ค่ะแต่ร้องไห้ด้วยความสุขใจ ร้องไห้แต่หน้ายิ้มมันด้วยความสุขใจน้ำตามันไหลแต่ไม่ใช่ร้องไห้แบบอมความทุกข์ นะให้เราเล่นใหญ่ไปเลยนะคะโอเคว่าอยากโชคดีค่ะนะให้เล่นใหญ่ไปเลยมโนว่าเราโชคดีว่าเรามีโชคลาภต่างๆนานา นะคะแล้วอันนี้มาบอกเคล็ดลับอีกวิธีดึงดูดความโชคดีที่คุณทำทุกเช้าแล้วคุณจะเห็นผลมากที่สุด นะอะไรลูก
ไม่มีอะไรแค่จะมานั่งฟัง
โอเคดีมากลูกรักนะเห็นไหมเกดก็มีลูกชายสนับสนุนเกดนะโคตรสุดยอดเลยไหมเกดโคตรโชคดีเลยมีอภิชาตบุตรเห็นป่ะเกดใส่ความโชคดีของเกดอีกแล้วเห็นไหม นะคะอ่ะทีนี้จะมาบอกนะคะวิธีที่ดึงดูดความโชคดีที่คุณทำทุกเช้าแล้วคุณรอรับความโชคดีของคุณเลยมาแน่นอนนะคะคือ เราจะทำ คุณเขียนนะ เอากระดาษปากกามาจดเลยนะคะทำ14ข่าวดีค่ะ14ข่าวดีคืออะไร14ข่าวดีคือพอเช้ามาเนี่ยนะคุณนั่งสมาธิคุณขอบคุณทุกสรรพสิ่งขอบคุณร่างกายนะโปรแกรมตัวเองอะไรเสร็จหมดแล้วนะให้คุณทำ14ข่าวดีการทำ14ข่าวดีคือคนส่วนมากเนี่ยตื่นมาแล้วเนี่ยจับโทรศัพท์ ใช่ป่ะ เล่นฟีด Facebook ใช่ป่ะดูว่าอันนี้มันมีข่าวอะไรว่าใครโพสอะไรมาว่าชอบ เอาพูดตรงๆอ่ะชอบเผือกเรื่องชาวบ้านถูกป่ะแต่เราจะเผือกด้านดีหรือจะเผือกด้านไม่ดีอันนี้เราเลือกได้ถูกไหมแต่สิ่งที่เกดจะมาบอกวันนี้คือให้คุณเผือกด้านดี โอเคไหม เผือกด้านดีค่ะมองหาค่ะว่าใครโพสต์เรื่องราวดีๆโพสต์เรื่องราวบวกๆโพสต์เรื่องราวที่เราอยากได้ 14 โพสต์ 14 ข้อ หรือเรามองไปเห็นใครหุ่นดี เฮ้ยคนนี้หุ่นดีจังเลยอ่ะ ฉันก็หุ่นดีแบบนี้ฉันโชคดีจังเลยที่ฉันหุ่นดีแบบนี้ ไม่จำเป็นต้องฟีด Facebook ก็ได้ บางคนใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้ บางคนอาจเดินเห็นแฟนเดินมาอุ้ยฉันนี่ทำไมโชคดีขนาดนี้แล้วมีแฟนทั้งหล่อทั้งเป็นอภิชาติสามี แบบนี้ก็ได้ดึงดูดความโชคดี หรือฟีดใน Facebook เจอคนนี้ขายดี โอ้โห คนนี้ส่งของเยอะอีกแล้ว โอ้ย ฉันเอาแบบนี้แหละจักรวาลค่ะ เอาแบบนี้แหละ ฉันโชคดีแบบนี้แหละ ฉันขายของดีแบบนี้แหละ เอาแบบนี้เลย ให้คุณหาค่ะ 14 ข่าวดี 14 เรื่องข่าวดี หรือคนนี้โพสต์เงิน โอ้โห นั่นมันเงินฉันชัดๆเลย ฉันโชคดีมากเลย ฉันขายได้กำไรแบบนี้เลย นะคะ เอาแบบนี้เลยนะคะ ให้โปรแกรมตัวเองว่าเราได้แบบนี้ ว่าเราได้แบบเขามาแล้ว นะคะ 14 เรื่องค่ะ 14 เรื่องทำติดต่อกันภายใน 3 นาที ให้คุณหาเรื่องราวดีๆติดต่อกันภายใน 3 นาที บางคนเปิดไปเจอไม่เจอ 14 เรื่องพร้อมกัน มันไม่ทัน 3 นาที ก็ให้เราแคปหน้าจอไว้ แคปหน้าจอ แคปหน้าจอ แคปหน้าจอไว้ เจอเรื่องราวดีๆ แคปหน้าจอ แคปหน้าจอไว้ 14 เรื่อง อย่าต่ำกว่า 14 อ่ะ เท่าไหร่ก็ได้ อย่าต่ำกว่า 14 สวัสดีคุณน้ำค่ะ โอ้โห New VIP นี่ไง New VIP นี่ไง โคตรโชคดีเลยคุณน้ำ เห็นไหมสุดยอด คลื่นมันเริ่มมาได้แล้ว คุณน้ำคลื่นเริ่มมาแล้วค่ะ คลื่นเริ่มเสมอกันแล้วค่ะ อธิษฐานจิตค่ะ ปิด VIP ภายใน 3 วันค่ะ โอเคไหม นะคะอ่ะ ทีนี้มาเข้าเรื่อง 14 ความโชคดีก่อนกันต่อนะ 14 ข่าวดีกันต่อนะคะ แคปหน้าจอไว้ แคปหน้าจอไว้ค่ะ 14 เรื่องขึ้นไป 14 เรื่องขึ้นไปค่ะ แล้ว เรามาใส่ความรู้สึก โปรแกรมข่าวดีกัน ข่าวดีที่ 15 จะเป็นของเรา วิธีการโปรแกรมทำยังไง พอเราแคปหน้าจอไว้ใช่ป่ะ รูปมันจะไปอยู่ในแกลเลอรี่ใช่ไหมอ่ะ พอรูปไปอยู่แกลเลอรี่ เราเปิดแกลเลอรี่เลย ที่เราแคปหน้าจอไว้ 14 เรื่องมันจะติดกันถูกป่ะ อ่ะ พอเราเปิดมาเรื่องนึง อุ้ยนั่นไง ฉันขายดีแบบนี้เลย ฉันโคตรโชคดีเลย ฉันเป็นนักขายมือทองแบบนี้เลย เอาแบบนี้นะ เอาแบบนี้ 10 เท่า 100 เท่า พันเท่าเลยค่ะ จักรวาลขา อ่ะ เปิดเลื่อนไปอีก นั่นไง ฉันหุ่นดีแบบนี้เลย โอ้โห สุดยอดเลย จักรวาลส่งหลักฐานการหุ่นดีมาให้ฉันแล้ว ฉันหุ่นดีแบบนี้เลย เอาแบบนี้ค่ะ เอาแบบนี้ค่ะ เลื่อนไปอีก เจออีก ทำแบบนี้ค่ะ ทำแบบนี้ ให้ความรู้สึกเราอ่ะ มันฟู มันฟู มันใจเต้น พูดให้พูดเร็วๆอย่างเงี้ย พูดภายใน 3 นาที อย่าเกิน 3 นาที คลื่นในตัวคุณจะได้ แล้วคุณจะดึงดูดคลื่นภายนอก ความโชคดีจะเข้ามาจริงๆ แบบที่เราทำแบบนี้ ไปทำดูค่ะ ข่าวดีที่ 15 จะเป็นของเราเกิดขึ้นจริง นี่การใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะ เห็นไหม จิ้งจกลองทักอีกแล้ว ใช่เลยโอ้ยขนลุกเลยอะ เห็นไหม พอเกดพูดจบ ลองทักเลย ใช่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  เห็นไหมไปทำนะคะไปทำเลยนะคะวันนี้เกดมาแนะนำทุกๆคนดึงดูดความโชคดีเกดทำแบบนี้แหละค่ะ ที่เกดเปลี่ยนแปลงชีวิตมีชีวิตที่ดีขึ้น เกดทำแบบนี้นะคะหลายๆคนเอาไปลองทำเลยค่ะเอาไปทำเลยค่ะแล้วตั้งใจเปลี่ยนชีวิตกันวันนี้เรามาเจอกันในวันที่5นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันเรื่องอะไรนะเดี๋ยวมาบอกต่อแนะนำกันนะคะคอยติดตามไว้นะติดตามไว้นะคะที่เพจนี้นะคะเกดจะมาหน้าเพจในทุกๆคืนนะคะโอเคไหมวันนี้ค่ะ อย่าลืมก่อนนอนนะคะ ใครนั่งสมาธิก็นั่งถึงเวลานั่งก็นั่งก่อนนอนนะคะหรือจะเป็นนอนสมาธิก็ได้นะคะขอบคุณทุกสรรพสิ่ง โปรแกรมตัวเองก่อนนอนว่าพรุ่งนี้เช้าเราจะได้รับข่าวดีอะไร พรุ่งนี้เช้าคิดเลยเราอยากได้อะไรเราอยากเป็นอะไรพรุ่งนี้เช้าตื่นมาได้เลยเพราะเราโปรแกรมไว้ตั้งแต่ก่อนนอนแล้วเราโปรแกรมแล้วเราก็หลับไปกับสิ่งที่เราโปรแกรมโอเคไหม อ่ะแถมให้นิดนึงแถมให้นิดนึงนะคะเกดจะพูดก่อนนอนเสมอพูดจนหลับไปเลยอ่ะ คือเกดจะพูดว่า เกดได้รับเงินเรียบร้อยแล้วเกดได้รับเงินตลอดเวลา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 เกดได้รับเงินตลอด เกดได้รับเงินจนหลับไป เกดทำแบบเนี้ย นะคะทำให้เกดขายดีทำให้เกดดึงดูดความโชคดีได้ แบบง่ายๆสบายๆเลยอ่ะโอเคจบจริงๆแล้วแถม2อย่างเลยวันนี้ <laughs> นะคะอ่ะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะคะขอบคุณมากทุกๆคนนะคะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะมาทักทายกันนะคะทั้งคนที่ดูย้อนหลังนะคะคนที่ดูย้อนหลังด้วยก็สวัสดีย้อนหลังกันด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะ Good night ค่ะพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ